เคยสงสัยกันไหมคะว่าความสำเร็จความสุข หรือว่าโชคดีต่างๆ ในชีวิตเราเนี่ย มันมาจากฝีมือเราล้วนๆเลย หรือว่ามีพลังงานบางอย่างที่เรามองไม่เห็น คอยช่วยหนุนอยู่ข้างหลัง เราจะมาลองเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับเรื่องของบุญค่ะ
ครับผม
โดยจะดูผ่านชีวิตของบุคคลท่านหนึ่งชื่อว่าภัททชิกุมาร ซึ่ง ผลบุญที่ท่านได้รับนี่ต้องบอกว่าน่าอัศจรรย์มากจริงๆ
พลังของพระรัตนตรัย ทั้งพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะคาดคิดหรือประมาณได้จริง ๆ เป็นเรื่องที่เรียกว่าอจินไตยอะครับ
อาจินไตยคือเกินความคิดเกินตรรกะปกติใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คนที่มีศรัทธาเนี่ยมักจะเจอเรื่องเหลือเชื่อ หรือเรื่องอัศจรรย์อยู่เสมอๆนะครับ พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดทำดีไปสุคติทำชั่วก็ไปอบายภูมิ
ค่ะ
สรุปง่ายๆก็คือว่า บุญที่เราทำกันนี่แหละครับ คือที่พึ่งสำคัญสำคัญจริง ๆ ในภพหน้า หรือว่าปรโลก
น่าสนใจมากเลยค่ะ ที่บอกว่าบุญเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องทางธรรมอย่างเดียว แต่แบบว่าเชื่อมโยงกับความสำเร็จทางโลกได้ด้วย อย่างเรื่องมหาเศรษฐีสมัยพุทธกาลหลาย ๆ ท่านที่เราเคยได้ยินชื่อกัน ที่มีสมบัติมหาศาลเนี่ยก็บอกว่าเพราะผลบุญเก่าหนุนส่ง
ครับ เช่น ท่านเมนดกะเศรษฐี โชติกะเศรษฐี
ใช่ค่ะ แล้วกรณีของท่านภัททชิกุมารล่ะคะ จุดเริ่มต้นของท่านเป็นมายังไงคะ
ท่านภัททชิกุมารนะครับ ท่านเกิดเป็นลูกชายคนเดียวของเศรษฐีเมืองพัทยา ซึ่งรวยมาก มีทรัพย์ถึง 80 โกฏ
80 โกดเยอะมากนะคะนั่น
ครับ เยอะมากจริง ๆ มีปราสาทสวยงามถึง 3 หลัง ชีวิตนี้สุขสบายสุด ๆ เลยครับ
ค่ะ
แต่แล้ววันหนึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จมาที่เมือง คนก็แห่กันไปฟังธรรม ท่านก็เลยสงสัย เอ๊ะ พระพุทธเจ้ามีดีอะไร ทำไมคนไปหากันเยอะจัง
ก็เลยลองไปดูบ้าง
ครับ ลองไปฟังธรรมดูบ้าง
แล้วจุดนี้เองใช่ไหมคะ ที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมากๆในชีวิตท่าน
ใช่เลยครับ แล้วก็เป็นจุดที่น่าทึ่งมาก คือท่านฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าแค่ครั้งเดียวเองนะครับ ปรากฏว่าท่านได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เลย
โอ้โห บรรลุอรหันต์คือหลุดพ้นจากกิเลสโดยสิ้นเชิงทันทีเลยเหรอคะ
ถูกต้องครับ พอท่านบรรลุธรรมแล้วเนี่ย ท่านก็เกิดระลึกชาติได้
ค่ะ
พอย้อนไปดูในอดีตชาติอันไกลโพ้นมากๆเลย เคยเกิดเป็นดาบสครับ แล้วไปเจอพระพทุมุตตระพุทธเจ้าเข้า ก็เกิดศรัทธาอย่างแรงกล้าเลย
อืม
ก็เลยถวายน้ำผึ้งเนยใส น้ำนม ความเลื่อมใสศรัทธาตอนทำบุญเนี่ยสำคัญมาก
ค่ะ
แม้ว่าต่อมาดาบสท่านนั้นจะถูกฟ้าผ่าตาย แต่ด้วยจิตที่ผูกพันกับบุญกุศลที่ทำไว้อย่างแรงกล้านั่นแหละครับทำให้พอตายปุ๊บก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดุสิตทันที
โห ฟังครั้งเดียวบรรลุอรหันต์แถมระลึกชาติได้อีก นี่แสดงให้เห็นพลังของบุญบารมีที่สะสมมาในอดีตจริง ๆ นะคะ
ชัดเจนมากครับ
แล้วมีเรื่องราวในอดีตชาติอื่น ๆ อีกไหมคะ
มีอีกครับ อย่างในสมัยพระวิปัสสีพุทธเจ้า ท่านก็เคยเกิดเป็นคนยากจนเข็นใจมาก่อนนะครับ
ค่ะ
แต่ถึงจะจนก็มีศรัทธามาก ไปชักชวนคนอื่นๆ มาร่วมกันทำบุญ ถวายผ้าไตรจีวรแด่พระภิกษุสงฆ์ทั้งคณะเลย ซึ่งมีถึง 68,000 รูป
68,000 รูป ไม่น้อยเลยนะคะนั่น
ครับ ด้วยอานิสงส์ผลบุญครั้งนั้น ก็ส่งผลให้ท่านได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
อืม
แล้วก็ชาติก่อนที่จะมาเกิดเป็นภัททชิกุมารเนี่ย ท่านเคยเกิดเป็นถึงพระเจ้ามหาปนาถะผู้ยิ่งใหญ่ มีปราสาททองคำที่เกิดขึ้นด้วยบุญฤทธิ์เลยนะครับ
ปราสาททองคำแล้วเรื่องปราสาททองนี่มีอะไรน่าอัศจรรย์อีกไหมคะ หลังจากที่ท่านบวชแล้ว
มีครับ อันนี้น่าทึ่งมาก หลังจากที่ท่านภัททชิบวชเป็นพระได้แค่ 7 วัน
ค่ะ แค่ 7 วัน
ครับ พระพุทธเจ้าทรงพาคณะสงฆ์ล่องเรือไปในแม่น้ำคงคา แล้วก็ตรัสถามถึงปราสาททองคำสมัยที่ท่านเคยเป็นพระเจ้ามหาปนาทะนั่นแหละครับ
ค่ะ
ท่านภัททชิเถระ ซึ่งตอนนี้เป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ใช้ฤทธิ์ของท่านดำลงไปในแม่น้ำคงคา แล้วใช้เท้าเกี่ยวปราสาททองคำนั้นขึ้นมาเหนือน้ำ
เกี่ยวขึ้นมาเหนือน้ำเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ปราสาททองคำที่สูงถึง 25 โยชน์
25 โยชน์นี่เทียบเป็นปัจจุบันประมาณเท่าไหร่คะ
โหถ้าเทียบคร่าวๆนะครับ อาจจะประมาณ 400 กิโลเมตรได้
400 กิโลเมตร ปราสาทสูงขนาดนั้น ผุดขึ้นมาจากแม่น้ำได้ด้วยฤทธิ์นี่ เหลือเชื่อจริง ๆ ค่ะ
ครับ ให้ประจักษ์แก่สายตาผู้คนตรงนั้นเลย
แล้วปราสาทนั้นหายไปไหนต่อคะ
ปราสาทยังไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่จมกลับลงไปรออยู่ใต้น้ำ
รออะไรคะ
รอเทพบุตรองค์หนึ่งครับ ซึ่งในอดีตชาติเนี่ยเคยเป็นช่างสารที่เคยร่วมสร้างบุญมากับท่านภัททชิ
อ๋อ คนที่เคยทำบุญร่วมกันมา
ใช่ครับ เทพบุตรองค์นั้นจะจุติลงมาเกิดเป็นพระราชาในอนาคต ชื่อว่าพระราชาสังขะ แล้วปราสาททองนี้ก็จะผุดขึ้นมารองรับบุญของท่านอีกครั้งหนึ่ง
โห แสดงว่าอานุภาพบุญนี่ส่งผลได้ยาวนาน ข้ามภพข้ามชาติ เชื่อมโยงกันไปหมดเลยนะคะเนี่ย
ถูกต้องครับ ส่งผลได้ยาวนานและซับซ้อนมากๆ
ทั้งความสำเร็จทั้งโลก อย่างการได้เป็นจักรพรรดิมีปราสาททองคำแล้วก็ความสำเร็จสูงสุดทางธรรม คือการบรรลุอรหันต์ทั้งหมดนี้ล้วนมาจากบุญที่ทำมาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายเลย
ใช่ครับ ดังนั้นข้อคิดสำคัญคือเราไม่ควรประมาทในการสร้างบุญหรือการทำความดี
ค่ะไม่ควรประมาท
เพราะบุญนี่แหละครับ คือปัจจัยพื้นฐานที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จทุกๆอย่างเลย ทั้งที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้ หรือเป็นนามธรรมอย่างความสุขใจ
อืม
การทำความดี การช่วยเหลือคนอื่น ไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึกดีๆ ชั่วครั้งชั่วคราวนะครับ แต่มันเป็นการลงทุนระยะยาวให้กับชีวิตเรา
เป็นการลงทุนเพื่ออนาคต
เป็นการขัดเกลาจิตใจเราให้พร้อมรับสิ่งที่ดีงาม เป็นส่วนหนึ่งของงานหรือวัตตะ
งานหรือวัตตะ
ครับ ก็คือการค่อยๆ สร้างเหตุปัจจัย เพื่อที่จะออกจากวงจรการเวียนว่ายตายเกิดในที่สุดนั่นเองครับ
ฟังเรื่องราวของพระภัททชิเถระชวนให้คิดตามจริง ๆ นะคะว่า การกระทำดีหรือการสร้างบุญของเราในวันนี้ แม้บางทีอาจจะดูเป็นเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆ
ครับผม
แต่ก็อาจจะเป็นการหว่านเมล็ดพันธุ์สำหรับผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่มากๆ ในอนาคต หรือแม้แต่ในภพชาติต่อๆไปก็ได้นะคะ
เป็นไปได้ครับ
ถ้าเรามองว่าทุกความดีที่เราทำคือการลงทุนเพื่อการเดินทางอันยาวไกลของชีวิต ก็น่าพิจารณาต่อยอดไปอีกนะคะว่า จะมีอะไรบ้างที่เราพอจะนำไปปรับใช้ เพื่อสร้างที่พึ่งอันแท้จริงให้กับตัวเราเองได้บ้าง
ครับ บุญนี่แหละคือที่พึ่งอันแท้จริงครับ